ธัมเมกขสถุป อมาโบอิกะ ที่สำคัญ เป็นสถูปใหญ่ที่ สร้างให้ ในพระเจ้าอโศกมหาราช อันนี้เพิ่งสี่โมง ครึ่ง จะมืดแล้ว อากาศเย็นมาก พาราณสี เป็น ที่สำคัญ ที่สำคัญ
दातावर दात आपडतात. इथं इथांच्या इथं का नाही
เป็น ลวดลายใหม่พระเจ้าอโศกมหาราช มีแปดบล็อก บล็อกแปด มีพระพุทธรูปอยู่อุ้มไปละไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ ความสมบูรณ์สวยงาม บริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มี เจดีย์ มากมาย อากาศอินเดียช่วงนี้ก็เย็น พาราณสีก็ หกองศา ขนาดว่าสี่โมง ยังหนาว ยังมีความเย็นมีหมอก เต็มไปหมดที่มี ความ เรียกว่าเข้าฤดูหนาว ฤดูหนาวของอินเดีย นี่เป็น ยสะเจดีย์ ที่ยสะกุลบุตร ได้สำเร็จโสดาบัน แล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์ ส่วนพ่อก็ได้สำเร็จเป็น โสดาบันสถานที่ตรงนี้ ที่สำคัญ นี่ก็เป็น ธรรมราสิกสถูปที่สถูปแสดงอนัตตลักขณสูตร มีพระอรหันต์ชุดแรกเกิดขึ้น รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตน มีพระได้สำเร็จเป็น พระอรหันต์ชุดแรกอยู่ที่ ธรรมราสิกสถูปแห่งนี้ซึ่งเป็นสถูปที่สำคัญ นี่เป็น ธัมเมกขสถูป ถูปที่เห็นธรรม มี ญาโกณฑัญญะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ได้ บวช ที่ตรงนี้ก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครบบริบูรณ์ แล้วก็ สถานที่สำคัญเราชาวพุทธ ควรที่จะมาบูชาสักการะ สถานที่สำคัญเป็นมงคล แล้วก็มากราบพระบรมสารีริกธาตุ ที่อยู่ในธัมเมกขสถูป ว่าเป็นสถูปที่เห็นธรรม ธรรมโบอิกะอิคะ คือ ที่พระเจ้าโสกมหาราชได้สร้างสถูปไว้ ก็นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ ในธัมเมกขสถูปแห่งนี้ ถือว่าจุดที่สำคัญ เราก็ได้ บูชาสักการะ ความ สำคัญแล้วก็มี นี่ก็มีที่ นันทิยะ มานพสร้างศาลาจตุรมุขถวายพระเจ้าวิมานเกิดขึ้น บนสวงสวรรค์ ความสวยงามธรรมชาติ ของป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มีความ อุดมสมบูรณ์ ในโบราณสถาน ที่ ที่ มี ความสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรือง ของพุทธศาสนา ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา ไหว้พระมา สวดมนต์ สวดส่วนมากก็สวด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่ เป็นเนื้อหาแห่งธรรมะที่ เจ้าได้แสดง ในที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแห่งนี้ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ในครั้งก่อนก็เป็นป่า สวนกวาง กวาง วันนี้ก็กวางก็อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง แล้วก็มีกุฏิวิหารของภิกษุ ที่อยู่ใน สถานที่แห่งนี้ ถือว่าที่ความอุดมสมบูรณ์